สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของแนวข้อสอบพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในคลิปนี้เป็นชุดที่สองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ มีตรงไหนที่ผิดพลาดอย่างไร หรือคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับ เราจะได้นำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปปรับปรุงการจัดทำแนวข้อสอบใน คลิปต่อๆไปเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มในข้อที่หนึ่งกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ตามพระราชบัญญัตินี้ก็คือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการเนี่ย นิยามคำว่าคนต่างด้าวก็หมายความว่าบุคคลธรรมดา ที่ไม่มีสัญชาติไทยและไม่ได้มีไม่ไม่มีที่ถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยด้วย นะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ไม่มีสัญชาติไทย ไม่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย และให้หมายความรวมถึงนิติบุคคลด้วย คำว่านิติบุคคล ที่หมายถึงคนต่างด้าวเนี่ย หมายถึงนิติบุคคลประเภทใด คำตอบนะครับอยู่ในมาตราที่สี่นะครับคุณผู้ชม ในมาตราที่สี่เนี่ย เรื่องของนิติบุคคลที่ถือว่าเป็นคนต่างด้าวนะครับ วงเล็บหนึ่ง เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนที่มีทุนเกินกึ่งหนึ่ง อ่ามีทุนเกินกึ่งหนึ่งเป็นของของคนต่างด้าว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น คนต่างด้าวนะครับ เป็นนิติบุคคลเป็นคนต่างด้าว โดยใบหุ้นชนิดออกให้แก่ผู้ถือให้ถือว่าใบหุ้นนั้นคนต่างด้าวเป็นผู้ถือ บริษัทห้างหุ้นส่วนที่ทุนเกินกึ่งหนึ่งพอเป็นของคนต่างด้าว สอง สมาคมที่มีสมาชิกเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนต่างด้าว สาม สมาคมหรือมูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ของคนต่างด้าว สี่ นิติบุคคลตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสองและวงเล็บสามหรือนิติบุคคลอื่นใดที่มีผู้จัดการหรือกรรมการเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนต่างด้าว เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมข้อสังเกตง่ายๆเลย คนต่างด้าวซึ่งเป็นนิติบุคคลที่เป็นของบุคคลต่างด้าวเนี่ยก็คือถ้าเป็น บริษัทห้างหุ้นส่วนก็คือมีทุนเกินกึ่งหนึ่งเป็นของคนต่างด้าวนั่นเองนะครับสมาชิกเกินกึ่งหนึ่งเป็นคนต่างด้าว เป็นสมาคมมูลนิธิที่มีประโยชน์เพื่อคนต่างด้าวอันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับไม่ต้องท่องจำทั้งหมดเพียงแต่ว่าถ้าเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือการถือหุ้น นะครับ ตรงนี้เกินกึ่งหนึ่ง หรือทำเพื่อประโยชน์ของคนต่างด้าวตรงนี้นะครับวรรคท้ายเนี่ยนิติบุคคลตามวรรคหนึ่งถ้าเข้าไปเป็นผู้จัดการหรือกรรมการสมาชิกหรือมีทุนในนิติบุคคลอื่นก็ให้ถือว่าผู้จัดการหรือกรรมการหรือสมาชิกหรือเจ้าของทุนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนต่างด้าวด้วยนะครับ คำถามที่สองบุคคลใดเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ก็คือพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับ ตอบมาตราที่ห้า มาตราที่ห้านะครับให้ นายกรัฐมนตรี นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และก็มีอำนาจออกกฎกระทรวงเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยนะครับเพราะนั้น พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผู้รักษาการคือนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อสาม ให้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารขึ้นในหน่วยงานใด ตอบมาตราหกให้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของทาง ของราชการขึ้นในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี อันนี้จำไว้นะครับสำนักงานเนี่ยอยู่ในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับงานทางด้านวิชาการ งานธุรการให้แก่คณะกรรมการ และคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับ ประสานงานกับหน่วยงานของรัฐและให้คำปรึกษาแก่เอกชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สี่ หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการประเภทใดลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา อันนี้สำคัญนะครับออกข้อสอบบ่อยด้วย นะครับ ข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานเนี่ยจะต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเขาบัญญัติเอาไว้ในมาตราที่เจ็ดนะครับมาตราที่เจ็ดเนี่ย มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ มาตราที่เจ็ดเนี่ยบัญญัติอย่างนี้นะครับว่าหน่วยงานของรัฐต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา วงเล็บหนึ่งคือโครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินการในการดำเนินงาน โครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงาน สอง สรุป อำนาจหน้าที่สำคัญและวิธีการดำเนินงาน สาม สถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสารหรือคำแนะนำในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ สี่ กฎหรือมติคณะรัฐมนตรีข้อบังคับคำสั่งหนังสือเวียนระเบียบแบบแผนนโยบายหรือการตีความทั้งนี้เฉพาะที่จัดให้มีขึ้นโดยสภาพอย่างกฎเพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง ห้า ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด ทั้งหมดนี้นะครับ จะต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาซึ่งเป็นไปตามมาตราที่เจ็ด ของพระราชบัญญัตินี้นะครับ วรรคต่อมาข้อมูลข่าวสารใดที่ได้มีการจัดพิมพ์เพื่อให้แพร่หลายตามจำนวนพอสมควรแล้ว ถ้ามีการลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาโดยอ้างอิงสิ่งพิมพ์นั้นก็ให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามบทบัญญัติวรรคหนึ่งแล้ว วรรคต่อมาให้หน่วยงานของรัฐรวบรวมและจัดให้มีข้อมูลข่าวสารตามวรรคหนึ่งเอาไว้เผยแพร่เพื่อขายหรือจำหน่ายจ่ายแจกณที่ทำการของหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นตามที่เห็นสมควร ข้อ ห้า ข้อมูลข่าวสารตามมาตราเจ็ดวงเล็บสี่ นะครับ มาตราเจ็ดวงเล็บสี่คืออะไรครับ ที่เราจะต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาก็คือกฎ หรือมติคณะรัฐมนตรี ข้อบังคับ คำสั่ง หนังสือเวียน ระเบียบแบบแผน นโยบาย หรือการตีความ ทั้งนี้เฉพาะที่จัดให้มีขึ้นโดยสภาพอย่างกฎ เพื่อให้มีผลเป็นการทั่วไปต่อเอกชนที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเนี่ย จะนำมาบังคับใช้ได้หรือไม่ อ่า แต่ใน ในมาตราเจ็ดบอกว่าให้ลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ แต่คำถามของเราก็คือว่า ถ้าในมาตราเจ็ดวงเล็บสี่เนี่ย ข้อความเหล่านี้นะครับ ยังไม่ได้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาจะนำบังคับใช้ได้หรือไม่ คำตอบได้ ได้นะครับ แต่ตามเงื่อนไขในมาตราที่แปด อ่ะ อย่างไรนะครับ มาตราแปดก็คือข้อมูลข่าวสารที่ต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาตามมาตราเจ็ดเนี่ย ในวงเล็บสี่ ถ้ายังไม่ได้ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา จะนำมาใช้บังคับในทางไม่เป็นคุณแก่ผู้ใดไม่ได้ เว้นแต่ ตรงท้ายเนี่ยนะครับ เว้นแต่ผู้นั้นจะได้รู้ถึงข้อมูลข่าวสารนั้นตามความเป็นจริงมาก่อนแล้ว เป็นเวลาพอสมควร อ่า เพราะฉะนั้น ข้อมูลข่าวสารในวงเล็บสี่เนี่ย มีผลใช้บังคับได้นะครับ ถ้าผู้นั้นได้รู้ถึงข้อมูลข่าวสารนั้นตามความเป็นจริงมาก่อนแล้ว เป็นเวลาพอสมควรถึงแม้จะยังไม่ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา แต่ตรงนี้ก็ต้องไป ก็ต้องมีหลักฐานนะครับ ว่าเขาได้ทราบข้อมูลเหล่านั้นจริงๆได้ทราบมาก่อนแล้ว นะครับ ต้อง ต้อง ต้องสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับ ถึงจะใช้บังคับได้แม้จะยังไม่ได้ลงในราชกิจจานุเบกษาก็ตามนะครับ หก ภายใต้ในบังคับตามมาตราสิบสี่และมาตราสิบห้า หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสาร ของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ อ่า ข้อมูลข่าวสารที่ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้ หมายถึงข้อมูลข่าวสารประเภทใด นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ว่าเป็นข้อมูลข่าวสารอย่างน้อยที่รัฐต้องจัดให้ประชาชนตรวจดูเนี่ย เป็นข้อมูลข่าวสารประเภทใด เราไปดูมาตราสิบสี่และมาตราสิบห้ากันก่อนนะครับ ภายใต้บังคับตามมาตราสิบสี่ก็คือข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะเปิดเผยไม่ได้ และมาตราสิบห้าก็คือ ข้อมูลข่าวสารที่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใด ที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจมีคำสั่งมิให้เปิดเผยก็ได้ โดยคำนึงถึงการปฏิบัติตามหน้าที่ ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐเพื่อประโยชน์สาธารณะ และประโยชน์ของเอกชนที่เกี่ยวข้องประกอบกัน นี่คือภายใต้บังคับตามมาตรา สิบสี่ สิบห้า นะครับ ทีนี้หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดข้อมูลข่าวสารอย่างน้อยนะครับ ต่อไปนี้ให้ประชาชนตรวจดูได้ หมายถึงข้อมูลข่าวสารประเภทใด ในมาตราที่เก้านะครับคำตอบอยู่ในมาตราที่เก้า มาตราที่เก้าเนี่ย นะครับ ภายใต้บังคับตามมาตรา สิบสี่ สิบห้า หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารดังนี้อย่างน้อยนะครับ วงเล็บหนึ่ง ผลการพิจารณาหรือคำวินิจฉัยที่มีผลโดยตรงต่อเอกชน รวมทั้งความเห็นแย้งและคำสั่งที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาวินิจฉัยดังกล่าว สอง นโยบายหรือการตีความที่ไม่เข้าข่ายต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาตามมาตรา เจ็ด วงเล็บสี่ สาม แผนงานโครงการและงบประมาณ รายจ่ายประจำปีของปีที่กำลังดำเนินการ สี่ คู่มือหรือคำสั่งเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีผลกระทบถึงสิทธิและหน้าที่ของเอกชน ห้า สิ่งพิมพ์ที่ได้มีการอ้างอิงถึงตามมาตรา เจ็ด วรรคสอง มาตรา เจ็ด วรรคสอง คืออะไรครับ เราย้อนไปดูกันนิดนึงนะครับ ในมาตรา ที่เจ็ด วรรคสองนะครับ ก็คือข้อมูลข่าวสารใด ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยรวบรวมและจัดให้มีข้อมูลข่าวสาร ไว้เผยแพร่เพื่อขายหรือจำหน่ายจ่ายแจกณที่ทำการของหน่วยงานของรัฐนั้นตามที่เห็นสมควร ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ได้ กำหนดเอาไว้นะครับว่า อย่างน้อยเนี่ยหน่วยงานของราชการจะต้อง ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษานะครับ ต่อมานะครับในข้อหก สัญญาสัมปทาน สัญญาที่มีลักษณะเป็นการผูกขาดตัดตอนหรือสัญญาร่วมทุนกับเอกชนในการจัดทำบริการสาธารณะ เจ็ด มติคณะรัฐมนตรีหรือมติคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยกฎหมาย หรือโดยมติคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ให้ระบุรายชื่อรายงานทางวิชาการ รายงานข้อเท็จจริงหรือข้อมูลข่าวสารที่นำมาใช้ในการพิจารณาเอาไว้ด้วย แปด ข้อมูลข่าวสารอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ นี่คือ ข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดให้มี นะครับมีข้อมูลข่าวสาร ตามที่เราพูดถึงนี้นะครับให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาตรวจดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ย อีกประเด็นหนึ่งนะครับวรรคอีกประเด็นหนึ่งนะครับในวรรคท้ายเนี่ยข้อมูลข่าวสารที่เราพูดถึงนี้นะครับที่จัดให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้เนี่ย ถ้ามีส่วนที่ต้องห้ามมิให้เปิดเผยตามมาตรา สิบสี่ หรือ สิบห้า อยู่ด้วย ก็ให้ลบหรือตัดทอนหรือทำการประการอื่นใดที่ไม่เป็นการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารส่วนนั้นก็ได้นะครับ คำถามที่เจ็ดบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียนะครับและก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารเลยเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะเข้าตรวจดูขอสำเนาที่มีคำรับรองถูกต้องของข้อมูลข่าวสารตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งได้หรือไม่ มาตราเก้าวรรคหนึ่งนะครับก็คือ ข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีข้อมูลข่าวสารของราชการ นะครับที่เราพูดถึงในข้อที่หกนั่นเองนะครับ เช่นผลการพิจารณาคำวินิจฉัยที่มีผลต่อเอกชนนโยบายหรือการตีความ ที่ไม่เข้าข่ายต้องลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นนะครับซึ่งมีด้วยด้วยกันเนี่ยแปดข้อตรงนี้ถามว่าบุคคลที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียเลยนะครับเขามี เขาสามารถขอตรวจดูขอสำเนาที่มีการรับรองสำเนาถูกต้องเนี่ยได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือได้นะครับคุณผู้ชมเป็นไปตามมาตราเก้า วรรคสามนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า บุคคลเนี่ยไม่ว่าจะมีส่วนได้เสียเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ตามนะครับอันนี้สำคัญนะครับเราอาจจะสับสนว่าต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือเกี่ยวข้องเท่านั้นที่มาขอข้อมูลข่าวสารได้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ บุคคลเนี่ยไม่ว่าจะมีส่วนได้เสียเกี่ยวข้องหรือไม่ย่อมมีสิทธิ์เข้าตรวจดูขอสำเนาหรือขอสำเนาที่มีคำรับรองถูกต้อง ของข้อมูลข่าวสารตามวรรคหนึ่งได้ก็คือตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งเนี่ย ในกรณีที่สมควรหน่วยงานของรัฐ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการจะวางหลักเกณฑ์ในการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการนั้นก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะขอได้นะครับ ต่อมาในข้อที่แปดถ้ามีการขอข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีสภาพอาอาจจะบุบสลายง่าย หน่วยงานของรัฐสามารถให้ข้อมูลข่าวสารนั้นได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับมาตราสิบเอ็ดวรรคสองข้อมูลข่าวสารของราชการใดมีสภาพที่อาจจะบุบสลายง่าย หน่วยงานของรัฐจะขอขยายเวลาในการจัดหาให้หรือจะจัดทำสำเนาให้ในสภาพอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ข้อมูลข่าวสารนั้นก็ได้นะครับ คำถามที่เก้าข้อมูลข่าวสารของราชการที่จะต้องมีการจัดทำวิเคราะห์จำแนกรวบรวมหรือจัดให้มีขึ้นใหม่ หน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องดำเนินการจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้แก่ผู้ขอหรือไม่ก็คือต้องไปทำขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ จัดหาให้กับผู้ขอเนี่ยได้หรือไม่ต้องดำเนินการหรือไม่ คำตอบนะครับ ก็คือหน่วยงานของรัฐจะดำเนินการให้หรือไม่ก็ได้ บนเงื่อนไขตามมาตราสิบเอ็ดวรรคสาม มาตราสิบเอ็ดวรรคสามบัญญัติว่า ข้อมูลข่าวสาร ของราชการที่หน่วยงานของรัฐจัดหาให้ตามวรรคหนึ่ง ต้องเป็นข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่แล้วในสภาพที่พร้อมจะให้ นะครับต้องมีอยู่แล้วในสภาพที่พร้อมจะให้ในวรรคหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเราย้อนไปดูในวรรคหนึ่งกันนิดหนึ่งนะครับมาตราสิบเอ็ดวรรคหนึ่งก็คือนอกจากข้อมูลข่าวสารของราชการที่ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาหรือที่จัดเอาไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้แล้วหรือที่มีการจัดให้ประชาชนได้ค้นคว้าตามมาตรายี่สิบหกแล้ว ถ้าบุคคลคนใดขอข้อมูลข่าวสารอื่นใดของราชการ และคำขอของผู้นั้นระบุข้อมูลข่าวสารที่ต้องการในลักษณะที่อาจเข้าใจได้ตามสมควร ให้หน่วยงานของรัฐผู้รับผิดชอบจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้แก่ผู้ขอภายในเวลาอันสมควรเว้นแต่ผู้นั้นขอจำนวนมากหรือบ่อยครั้งโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร นี่คือ ในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือข้อมูล ข่าวสารราชการที่หน่วยงานของรัฐจัดหาให้ตามวรรคหนึ่งเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารที่จะต้องมีอยู่แล้ว ถ้ามีผู้ขอนะครับต้องมีข้อมูลนั้นอยู่แล้วในสภาพที่พร้อมจะให้ได้ นะครับมิใช่เป็นการต้องไปจัดทำไปวิเคราะห์จำแนกรวบรวมหรือจัดให้มีขึ้นใหม่ เห็นไหมครับอ่าตรงนี้ ถ้าถ้าเป็นตามวรรคหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลอยู่แล้วที่มีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ต้องไปจัดหาใหม่ทีนี้ ก็คือถ้าหน่วยงานของรัฐเนี่ย จะดำเนินการให้ โดยการไปวิเคราะห์ไปจำแนกรวบรวมหรือจัดให้มีขึ้นใหม่เนี่ยก็อยู่ในเงื่อนไขก็คือเว้นแต่เป็นการแปรสภาพเป็นเอกสารจากข้อมูลข่าวสารที่บันทึกเอาไว้ใน ระบบการบันทึกภาพหรือเสียงระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบอื่นใด ทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ แล้วก็แต่ถ้าหน่วยงานของรัฐนั้นเห็นว่ากรณีที่มีผู้ขอนั้นเนี่ย มิใช่เป็นการมาขอเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางการค้า แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพื่อปกป้องสิทธิและเสรีภาพสำหรับผู้นั้น หรือเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์แก่สาธารณะหน่วยงานของรัฐจะจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้ก็ได้นะครับก็หมายความว่า ถ้าจะต้องจัดทำขึ้นมาใหม่วิเคราะห์รวบรวม ดำเนินการจัดทำขึ้นมาใหม่เนี่ยถ้าหน่วยงานพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่า กรณีที่ขอเนี่ยไม่ใช่เป็นการแสวงหาประโยชน์ทางการค้าเป็นเรื่องเป็นเรื่องจำเป็น ในการปกป้องสิทธิเสรีภาพ สำหรับผู้นั้นหรือเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะหน่วยงานของรัฐจะจัดหาข้อมูลข่าวสารนั้นให้ก็ได้นะครับ คำถามที่สิบ ผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐไม่จัดพิมพ์ข้อมูลข่าวสารตามมาตราเจ็ด หรือไม่จัดข้อมูลข่าวสารเอาไว้ให้ประชาชนตรวจดูได้ตามมาตราเก้า หรือไม่จัดหาข้อมูลข่าวสารให้แก่ตนตามมาตราสิบเอ็ด หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า หรือเห็นว่าตนไม่ได้รับความสะดวกโดยไม่มีเหตุอันสมควร ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องเรียนต่อหน่วยงานใด คำตอบนะครับ ก็คือร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการนั่นเองนะครับ มาตราสิบสามเนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดเห็นว่าหน่วยงานของรัฐไม่จัดพิมพ์ข้อมูลข่าวสารตามมาตราเจ็ดหรือไม่จัดข้อมูลข่าวสารเอาไว้ให้ประชาชนตรวจดูได้ตามมาตราเก้า หรือไม่จัดหาข้อมูลข่าวสารให้แก่ตนตามมาตราสิบเอ็ด หรือฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้า หรือเห็นว่าตนไม่ได้รับกันไม่ได้รับความสะดวก โดยไม่มีเหตุอันสมควร ผู้นั้นมีสิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ เว้นแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีคำสั่งมิให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารตามมาตราสิบห้า หรือคำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้านตามมาตราสิบเจ็ด หรือคำสั่งไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลตามมาตรายี่สิบห้านะครับ และในวรรคที่สองเนี่ยกรณีที่มีการร้องเรียนต่อคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร คณะกรรมการจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้องเรียนนะครับ ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นก็ให้ขยายเวลาออกไปได้ แต่ต้องแสดงเหตุผลและรวมเวลาทั้งหมดแล้วต้องไม่เกินหกสิบวันนะครับ